สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะใน channel รถมือ2คัดเกรด by เนสเพชรยนต์นั่นเองนะครับก็มาอัปเดตกันอีกแล้วนะครับสำหรับรถ กระบะค่ายอีซูซุนะครับต้องบอกว่าคันนี้หล่อมากนะครับสีขาวสุดสวยคันนี้นะเป็นตัว คือเขาเรียกโฉมปัจจุบันเลยแล้วกันโฉมปี21นะครับ แต่ว่ารถคันนี้เป็นปี2019นะครับเป็นตัวปีแรกที่เปลี่ยนโฉมเลยนะครับเป็นปี19เป็นเครื่อง 1.9Z นะครับ Hilander นะครับ เลขไมล์ของคันนี้อยู่แค่ 9,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับกับราคา 739,000 บาทนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับเลขไมล์นะครับ 9,000 กิโลจริงๆนะแต่ผมดูราคาอีกรอบนึงเอาชัวร์นะครับนี่ ราคา 739 เลยคันนี้นะครับสวยๆนะครับสีขาวนะครับ ใครสนใจนะครับตัว Hilander ยกสูง 4 ประตูนะครับเกียร์แมนนวล6 สปีดนะครับคอนโซลใหม่ภายในใหม่ใหม่มากๆสวยมากๆคันนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับแต่ก่อนอื่นผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ให้กำลังใจหน่อยนะครับเดี๋ยวผมหารถสวยๆมาเสิร์ฟให้ท่านผู้ชมได้ชมทุกวันนะครับ นี่นะครับพอดีช่วงนี้บริษัทเราทีมซื้อเราเก่งมากเลยหารถสวยๆไมล์น้อยๆตอบโจทย์ลูกค้านะครับคันนี้ราคาประหยัดกว่าป้ายแดงไป แสนกว่าบาทนะครับแต่เลขไมล์ 9,000 นะครับไม่ใช่รถ test drive นะครับ นี่ต้องบอกเลยนะครับตัวรถนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักรถเข้ามาสภาพนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นรถเข้ามาใหม่นะครับดูยางเนี่ยยังไม่ได้ขัดเลยยางไม่ดำเลยนะครับคันนี้นะสีขาว4ประตู Hilander ยกสูงใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ Minor Change Minor Change ยังไงไปดูกันนะครับนี่นะครับ Minor Change ยังไงนะครับดูไฟหน้านะครับสวยมากนะครับนี่กันชนอะไรนะครับแนบสนิทหมดเลยนะครับ ช่องไฟฝากระโปรงประตูนะครับเส้นตรงหมด ทุกจุดเลยนะครับรถเดิมๆไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะ ไฟหน้า Minor Change แล้วนะครับเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์มี Daytime Running Light ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับว่าโคมไฟใสๆสวยๆนะครับไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีเม็ดหินเลยนะครับ สีแท้เดิมทั้งคันนะครับคันนี้ไฟเลี้ยวจะ ขยับมาอยู่ด้านล่างนะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านล่างแล้วนะครับที่เป็นสีส้มๆเหลืองๆตรงนั้นคือไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ล่างสุดเป็นไฟตัดหมอกนะครับ ดีไซน์ใหม่สุดสวยสีขาวมุกนะครับครอบไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกก็จะเป็นดำด้านนะครับ ชุดกระจังหน้าก็เปลี่ยนใหม่นะครับกันชนด้านหน้าก็เปลี่ยนใหม่ Minor Change นะครับโฉมปัจจุบันเลยคันนี้ให้หาอยู่นะ739เท่านั้นเองนะครับ739เท่านั้นเองนะครับรถป้ายแดงแพงกว่าเยอะนะครับซื้อมือ2ดีกว่านะครับ แต่อยากได้มือ2สภาพดีคัดเกรดก็ให้นึกถึงเพชรยนต์เลยนะครับกระจังหน้าเป็น หน้าหนุมานหน้ายักษ์สวยๆอย่างนี้เลย2เส้นนะครับ เป็นโครเมียมแท้ๆเดิมๆศูนย์เลยนะครับพร้อมโลโก้อีซูซุครบทุกจุดคันนี้นะครับราคา 730,000 ไมล์ 9,000 นะครับเครื่อง 1.9 Hilander นะครับตัว Minor Change นะครับ สวยมากคันนี้นะครับใครที่สนใจนะครับหรือกำลังลังเลนะครับอยากเลือกรถมือสองก็ให้ติดต่อบริษัทเพชรยนต์นะครับ รถมือสองคัดเกรด by เนสเพชรยนต์นะครับ รถอยู่ที่มินบุรีนะครับกับบริษัทเพชรยนต์ก็ตั้งอยู่ที่มินบุรีซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มินบุรีนะครับนี่โครงสร้างบริษัทเรานะครับยิ่งใหญ่มากพอดีตอนนี้ผมอยู่ด้านหน้าแหละเป็นที่ประจำที่ผมเคยถ่ายเมื่อก่อนนะครับ แต่ช่วงไหนเร่งรีบผมก็จะถ่ายคลิป รถที่อยู่ด้านในเลยนะครับนี่เป็นโป่งล้อด้านหน้าสวยๆ Highlander นะครับตัวอักษรใหม่แม็กใหม่นะครับคันนี้นะ คันนี้เป็นแม็กขอบเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมเช็คก่อนนะครับเป็น ขอบ18นะครับเป็นแม็กขอบ18ยางขนาด 265/60 R18 นะครับ เป็นแม็กลายใบพัดนะครับเป็นสีเทานะครับไม่ใช่เทากันเป็นสีเทาธรรมดานะครับแม็ก6ลูนะครับดิสเบรกจานขยายแท้ๆเดิมๆนะครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้ใหม่มากจริงๆนะครับดูนะครับชุดช่วงล่างนะครับเดิมๆนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับดูหัวน็อต โช้คอะไรต่างๆปีกนกนะครับปีกบนนี่สวยมากเลยนะครับต้องบอกว่ารถเดิมๆจริงๆนะครับคันนี้นะ คัสซีเดิมๆนะครับใครสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ ผมเนสเพชรยนต์นะครับรถดีรถเดิมรถสวยนะครับรถบริษัทเพชรยนต์ของเรานั่นเองนะครับ เดือนที่แล้วก็ต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับโอ้โหได้เข้ามาซื้อรถอย่างล้นหลามเลยนะครับเดือนที่แล้วบริษัทเพชรยนต์ของเราปิดยอดเลย125คันของผมก็เป็นคันสุดท้ายนั่นเองนะครับของเดือนนะครับก็ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับ ใครอยากได้รถดีมีคุณภาพรถสวยก็ลองนึกถึงบริษัทเพชรยนต์นะครับ มีแต่รถสวยๆให้ท่านเลือกทั้งนั้นเลยนะครับตัวรถเดิมๆนะครับ นี่นะครับสีขาวมุกสวยๆมีกาบบันไดด้านข้างให้เรียบร้อยมือเปิดโครเมียมนะครับ ชุดกันสาดแท้ๆเดิมๆคันนี้ติดฟิล์มเบอร์ประมาณ60นะเพราะค่อนข้างมืดอยู่นะครับ นี่นะครับก็มีกันสาดแท้เดิมสู่โรงงานนะครับ เสา A เสา B ไม่มีรอยนะครับรถใหม่ๆเนียนๆเลยนะครับ กระจกอีซูซุทุกบานนะครับกระจกแท้ต้องเป็นแบบนี้นะครับรถเดิมๆนะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับตรงปลายมีไฟเลี้ยวนะครับ เป็นดีไซน์ใหม่นะครับเป็นดีไซน์ใหม่ของ Isuzu นะครับก็จะมาทั้งในตัว Mu X ด้วยแล้วก็ Isuzu ด้วยนะครับ ในตัว D-Max ด้วย คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็น ปี 2019 แต่ราคาแบบเท่าปี 2017 นะราคา 739,000 นะครับ เป็นตัว Highlander ยกสูง 4 ประตูนะครับเกียร์แมนนวล6 สปีดนะครับดีไซน์ใหม่โฉมใหม่นะครับ ด้านหลังเป็นดัมเบรกนะครับคัสซีเดิมๆหมดนะครับตัวรถไม่มีเว้าไม่มีตัดแต่งนะครับดูได้เลยนะครับให้ดูกันจะๆว่ารถเราแท้ๆเดิมๆเป็นยังไงนะครับขายรถสวยรถดีนะครับขายคุณภาพนะครับขายความจริงใจนะครับ นึกถึงผมได้เลยนะครับเนสเพชรยนต์นะครับ 062-640-7776 นะครับหรือจะ add ไลน์มาด้านล่างได้เลยนะครับได้ลิงก์ผมมีลิงก์ไลน์และเบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วผลงานก็จะไปอัปเดตใน Facebook เนาะ เพราะว่าตอนนี้ผมต้องหาลูกค้า2ทางเลยนะครับทั้งใน YouTube ด้วยแล้วก็ Facebook ด้วยนะครับ นี่นะครับรถสวยๆนะครับรถเดิมๆคันนี้นะ Maxliner Isuzu เดิมๆนะครับดูนะครับ รถยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสวยมากคันนี้นะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 กระจกมีไล่ฝ้านะครับ ฟิล์มเบอร์ประมาณ 60 ได้นะครับ ก็เข้มๆนิดนึงนะครับ ส่วนมือเปิดด้านท้ายเป็นโครเมียม มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ คือรถเดี๋ยวนี้นะครับพอมันเป็นตัว Highlander ครับ มันก็มีความจำเป็นที่จะต้องมีกล้องมาด้วยนะครับ เพราะว่า บางทีผู้ขับขี่ขนาดผมสูง 180 นะ บางทีผมขับยังหันมามองก็ยังงงๆอยู่แต่ใช้กล้องด้วย มีกล้องมาช่วยเนี่ยดีมากเลยนะครับ ก็ตอบโจทย์นะครับสำหรับผู้ขับขี่เลยนะครับ ไฟท้ายก็เป็นหลอดไส้สวยๆ ไฟท้ายดีไซน์ใหม่นะครับ นี่นะครับ โลโก้แท้ทุกจุดนะครับ ชุดกันชนด้านหลังก็จะเป็นดีไซน์ใหม่ของเขานะ มันจะติดกันเลยนะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับ เป็นสีขาวมุกตัดสีดำด้านนะครับ ชุดช่วงล่างเดิมๆนะครับ ยางอะไหล่นี่ยังไม่แตะพื้นเลยนะครับ นี่ยังมีลายสีอยู่เลยนะครับ ปลายท่อไม่มีบุบนะครับ นี่ตัวรถไม่มีตัดแต่งนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ นี่นะครับ แต่ก็แน่นอนลูกค้าชอบดูเวลามาดูรถนะครับ ก็เนี่ย ซีลเม็ดอาร์คอะไรต่างๆนะครับ แท้ๆเดิมๆน็อตเดิมๆสวยๆใสๆนะครับ รถสภาพเดิมทุกจุดนะครับ ใครสนใจนะครับ รถมือสองคุณภาพดีนะครับ ติดต่อผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ ดูนะครับ เม็ดอาร์คต่างๆ ซีลต่างๆนะครับ พวกนี้ทำเองไม่ได้นะครับ เพราะว่ารถประกอบจาก robot นะครับ ถ้ารถคันไหนเขาทำสีมานะครับ ไม่มีแน่นอนพวกนี้นะครับ จะหายไป นะครับ ให้ดูถึงความจริงใจและความสดสวยของรถจริงๆนะครับ ว่ารถเราไม่มีย้อมแมวนะครับ นี่นะครับรถสวยๆคัดเกรดนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะครับ อยู่จังหวัดไหนก็ออกรถกับผมได้นะครับ ลูกค้าเพียงติดต่อมาตามเบอร์โทรหรือ add ไลน์มาได้เลยนะครับ ก็ สามารถจองรถทางออนไลน์ แล้วก็จะประสานงานไฟแนนซ์ให้ได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ ภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานนะครับ จัดได้หมดนะครับผม รถสวยๆนะครับคันนี้บันไดใหม่ ๆ เลยนะครับ เป็นสีบรอนซ์นะครับ ตัดกับสีดำนะครับ เดี๋ยวให้ดูภายในห้องโดยสารนิดนึงนะครับ คันนี้มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ เป็นดีไซน์ใหม่นะครับ หัวจะกดลงนะครับ แล้วก็ท้ายก็จะเชิดขึ้นนะครับ แล้วก็ครอบกันรอย D-Max มานะครับเอาพอดีล็อกไปละ รูปแบบดีไซน์ของกุญแจของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ กุญแจเหมือน Transformer นึกถึงเอาไหมนึกเหมือน Transformer นะครับ ผม unlock แป๊บนึงโอเค นี่นะครับ นี่เป็นภายในห้องโดยสารตอน 2 ของเจ้า D-Max คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอขยับกล้องให้ดูแบบเต็มตาเลยนะครับ ดูนะครับว่ากว้างขนาดไหนนะครับ ตัวเบาะนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นรถกระบะที่เบาะสวยมากนะครับสำหรับ Isuzu Dmax ปี 2019 คันนี้นะเลขไมล์9,000 ราคา 739 นะครับ ตัวเบาะนะครับ เดินได้จริงมาสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ เป็นเบาะ two-tone นะให้อารมณ์แบบ เหมือน robot เหมือนเราขับยานอวกาศอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่เท้าแขนนะครับ นุ่มนะครับ นิ่มนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ตรงนี้ที่วางแก้วน้ำ เนาะ ตัวเบาะทรงสปอร์ตนะครับสปอร์ตไม่ต้องแผงประตูยันเบาะเลยนะครับแล้วก็มีบาร์ให้นะครับสองฝั่งตรงนู้นกับข้างบนนะครับ บางทีเรามีคนแก่เนาะครับผู้สูงอายุมันจำเป็นต้องใช้นะครับสำหรับรถบางรุ่นก็ยังไม่มีมาเนี่ยนะครับมันก็มีมาสองฝั่ง เราเหยียบบันไดแล้วเราก็จับอันนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับคันนี้มีระบบอำนวยความสะดวกเยอะนะครับ ด้านบนก็จะมี sound surround ให้2จุดนะครับเป็น light surround นะครับก็ระบบเสียงรอบทิศทางเลยนะครับ ส่วนด้านหลังของเจ้า Isuzu นะครับก็จะมีช่องปรับอากาศมาให้นะครับ มีช่องปรับอากาศมาพร้อมพอร์ต USB นะครับรถเดิมๆสวยๆรถแท้ๆเลยนะครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับผมเนสเพชรยนต์นะครับ นี่นะเดี๋ยวให้ดูแผงประตูกันชัดๆผมบอกเลยว่าเป็นรถที่ดีไซน์สวยมากนะครับ เป็นรถโฉมปัจจุบันนะครับแต่คันนี้ผลิตปี 2019 นะครับไมล์ 9,000 ราคา 739 นะครับแผงประตูเป็นสีดำนะครับตรงนี้เป็นหนังแท้เดิน stitching คู่ตรงนี้เป็นสีเทานะครับ สวยๆเลยนะครับนี่มือเปิดเป็นสีเทานะครับ ตรงนี้เป็นสีดำ gloss black นะครับกระจกไฟฟ้านะครับนี่รถเดิมๆไม่มีรอยเลยนะขนาดผมซูมไม่ใกล้ขนาดนี้นะครับยังไม่เห็นเลยนะครับอาจจะมีคราบไรฝุ่นบ้าง เพราะว่ารถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับประตูเดิมๆนะครับดูได้เลยเม็ดอาร์คอะไรยังอยู่ครบหมดนะครับ รถดีรถสวยนะครับรถเดิมนะครับรถเพชรยนต์นะครับใครสนใจหรือลังเลเหมือนที่ผมบอกนะครับ เลือกเพชรยนต์ดีกว่านะครับสบายใจบริษัทเราเปิดมามากกว่า20 ปีนะครับ นี่เป็นภายในห้องโดยสารเป็นไงผมบอกแล้วว่าสวยสุดจัดนะครับ ส่วนใหญ่นะดีไซน์ข้างในแบบนี้นะจะเป็นแบบอยู่ในตัวพวกรถสปอร์ตนะครับเป็นรถเก๋งสปอร์ตแต่ตอนนี้มันนำมาอยู่ใน Isuzu D-Max Hilander 4 ประตูนะครับ ปี 19 739 นะดูตัวเบาะสวยๆเนียนๆนะครับ ผมบอกแล้วว่ารถบริษัทเรานะสวยคัดเกรดทุกคันนะครับ นี่นะครับ นี่สวยมากคันนี้ใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับรถเรามีเยอะมากมายจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะครับ แผงประตูด้านหน้าก็สวยไม่แพ้ด้านหลังเลยนะครับแต่ดีไซน์จะเป็นคล้ายๆกันเป็นสีดำนะครับตรงนี้เป็นหนังสังเคราะห์นะแล้วก็เดิน stitching คู่มานะครับตรงนี้เป็นสีเทา นะครับโอ้โหผมอัปเกรดกล้องมาแล้ว ผมดีใจกับท่านผู้ชมเลยได้ชมแบบชัดๆสวยๆนะครับนี่นะมือเปิดเป็นสีเทานะครับ กระจกไฟฟ้า4บานนะครับออโต้บานคนขับนะครับ central lock มาพร้อมกระจกพับไฟฟ้าแล้วนะครับปรับไฟฟ้าด้วยนะครับเป็น gloss black ดูนะครับปุ่มไม่มีแบบถลอกไม่มีอะไรเลยนะรถสวยมากจริงๆนะครับคันนี้นะผมส่องแผงประตูผมส่องประตูให้ดูหมดนะครับรถ เดิมๆนะครับต้องบอกว่าใครหาอยู่นะไม่พลาดแน่นอนนะครับคันนี้นะ ปี 19 739 ไมล์ 9,000 นะครับโทรได้เลย 062-640-7776 นะครับ คันนี้ก็มีระบบตรงนี้เป็นที่เก็บของนะครับแล้วก็มีที่ปรับ ไฟสูงต่ำ3ระดับนะ แล้วก็เป็น traction control นะครับอันนี้เปิดอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับมันเป็นระบบการลื่นไถลบางทีเราขับลุยฝนลุยอะไรรถมันจะสะบัดนะครับมันจะมีการถ่ายเท ความเร็วล้อแยกกันไปนะครับเป็นน้ำหนักแต่ถ้าเราปิดเมื่อไหร่นะครับล้อก็จะทำงานอิสระเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นคอนโซลแบบใหม่ ดีไซน์ใหม่ พวงมาลัยหนัง multifunction 3 ก้านแบบทรงสปอร์ต ขนาดพวงมาลัยก็เปลี่ยนนะครับ จากตัวเดิมนะครับ ขนาดพวงมาลัยจะเล็กลงนะครับ ทำให้เราจับแบบดีขึ้นนะครับ แต่ เขาเรียกไงเนี่ย เวลาจับมือจับเนี่ยแน่นขึ้นมากนะครับ สวยมาก พวงมาลัย multifunction มีระบบ cruise control ให้นะครับ ฝั่งนี้เป็น cruise control นะครับ เดี๋ยวผมต้องสตาร์ทเครื่อง ผมจะสาธิตให้ดูนะครับ นี่นะครับ ตัวคอนโซลแบบใหม่ ช่องแอร์ใหม่สวยนะครับ เป็นสีดำ gloss black นะครับ สลับกับสีเทานะครับ ตรงนี้ก็เป็นหุ้มด้วยหนังนะครับ หุ้มด้วยหนังด้านบนนี้เต็มชิ้นเลยนะครับ ยาวไปถึงฝั่งนู้นเลยนะ ช่องแอร์ทรงสปอร์ตนะครับ ระบบไฟเป็น manual นะครับ นี่พวงมาลัยหนัง multifunction นะครับ พร้อมแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ฝั่งนี้เป็น entertainment นะครับ เดี๋ยวผมลองบิดกุญแจ น่าจะต้องขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ครับ นี่นะครับ นี่เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลย นี่ไงรถเดิมๆ สวยๆนะครับ คันนี้เรือนไมล์แท้เดิมนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ทุกจุดนะครับ ผมปิดประตูแป๊บหนึ่งนะครับ สวยมากนะครับโอ้โหเรือนไมล์เขานี่ เวลากด cruise control นะครับนี่เห็นไหมฮะจะมีสัญลักษณ์ขึ้นตรงนี้ นะครับ cruise control ถ้ามันจะใช้ก็ต่อเมื่อมันจะเป็นสีเขียวนะครับ เวลาเราเปิดใช่ไหมสัญลักษณ์ขึ้นปุ๊บแล้วเราเซตจากตรงนี้นะครับ เรากดเซตก็คือกดลบเนี่ยกดปุ๊บ มันจะเซตแล้ววิ่ง100เราก็จะวิ่ง100แช่ยาวตลอดเราไม่ต้องเหยียบคันเร่ง เวลาเราจะ ยกเลิกเขาเราก็กด cancel ทีหนึ่ง หรือเราจะเหยียบเบรกก็ได้นะครับ ก็หลุดเหมือนกันนะ พวงมาลัยนี่สวยมากเลยนะครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เป็นสีเทานะครับ แล้วก็มี ฝั่งนี้เป็น Entertainment บลูทูธรับสายวางสายอะไรต่างๆ พวงมาลัยสวยๆนะครับ หน้าจอวิทยุก็เป็น touch screen นะครับ นี่นะครับมันมีเสียงไหมเนี่ยผมงานเข้าอีก นะครับ
Plants, our environment.
นี่นะครับก็บลูทูธ iPod iPad อะไรได้หมดนะครับ นี่นะครับบลูทูธ iPod iPad USB วิทยุอะไรต่างๆนะครับ ใช้ได้หมดทุกจุด เอาไปกดอะไรไปเนี่ยงงแล้ว นะครับ มีระบบนำทางอะไรต่างๆ มีเมนูนะครับ จอแสดงผลให้ท่านเลือกได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มแบบต่อ Wi-Fi กล้องอะไรต่างๆ เส้นกะระยะนะครับ เดี๋ยวกด back ยังไง กดบ้านแล้วกันนะ กดบ้าน กดวิทยุ
All users have not signed up.
อ๋อดังอีกแล้ว นะครับ นี่แหละ สวยมากนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีเทา เป็นเทาสองเทานะ ไม่ใช่เทาเดียวกันนะครับเนี่ยมันจะแยกสีไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ช่องตรงนี้เป็นช่องเก็บสัมภาระนะครับ จะเปิดง่ายกว่าในตัวเดิมนะครับ ตัวเดิมมันจะเหมือนต้องแบบ บางทีรถใครซื้อไปป้ายแดงก็กดยากนะ แต่ตรงนี้เป็นดีไซน์ใหม่เปิดง่ายนะครับ ไฟผ่าหมากย้ายมาอยู่ตรงนี้ นะครับผม ได้ ช่องแอร์เขาช่องเก็บสัมภาระเปิดได้2ช่องนะครับ ด้านบนมีแอร์ cool box ไม่ด้วยไม่มีนะครับ นี่นะครับ เปิดได้2ช่อง รถเดิมๆ book service ครบทุกอย่างนะครับคันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นปี 19 ราคา 739 ที่สวยมากนะครับ ไฟด้านบนก็เป็น LED หมดเลยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ หลังคาสะอาดนะครับคันนี้นะสุดสวยเลยนะครับ ใครสนใจนะครับอันนี้เป็นช่องเก็บแว่นนะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับ นี่นะครับ ดูลักษณะของเกียร์นะ เกียร์ R จากปกติต้องดึงเข้าใช่ไหมครับเนี่ยเกียร์ R ปกติต้องทำอย่างนี้แล้วก็ดึงลงนะ แต่ตอนนี้เป็นอย่างนี้จะเป็นเกียร์ 6 เกียร์ R เวลาเข้านะครับ เราต้องดึงใต้ล่างขึ้น ดึงขึ้นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราดันไปเฉยๆ มันจะไม่ลงล็อกอย่างนี้มันจะเป็นเกียร์1นะครับ ถ้าจะเข้าเกียร์ R ต้องดึงข้างล่างขึ้นด้วย เอามือลักษณะสอดเข้าไปอย่างเงี้ยครับ ดึงแล้วก็เข้า เนี่ยพอเข้าเกียร์ R จะมีเซ็นเซอร์ เสียงเซ็นเซอร์ แล้วก็จอก็จะตัดไปที่เป็นกล้องแทน แล้วก็มีเส้นวัดระยะ 2 จุด ฝั่งนี้ก็เป็นระนาบข้างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ใกล้ชนที่สุดนะครับ เวลาปลดกลับเราแค่เอานิ้วเนี่ยผมนิ้วเขี่ยทีเดียวก็กลับแล้ว แต่เวลาเอาเข้าก็แค่เราต้องเอามือสอดเข้าไปดึงไปอย่างนี้นะครับ ถ้าเราดันเฉยๆมันจะไม่เข้า มันจะเป็นเกียร์1เห็นไหมครับ แต่ถ้าเรายกขึ้นไปด้วยเข้าปุ๊บมันจะเป็นเกียร์ถอยหลังนะครับ ท่านใดอย่าสับสนนะครับ แอร์เป็น manual ใช้งานง่ายนะครับ นี่ก็เป็นความแรง วนอากาศอะไรต่างๆทิศทางนะครับ ฝั่งนี้ปรับอุณหภูมินะครับ ฝั่งนี้เป็นไฟเตือน passenger airbag ก็คือไฟเตือนคาด belt ของคนนั่งด้านข้างเรานั่นแหละนะครับ ตรงนี้ก็เป็น USB ตรงนี้เป็น power outlet นะครับ ตรงนี้มีปุ่มล็อกความเร็วลงทางลาดชันมาให้นะครับสำหรับตัวปี 19 นะครับ ถุงเกียร์นี่สวยมากเลยนะ เป็นสีดำแบบ ดำให้อารมณ์สปอร์ตนะดูนะครับ ด้ายนี่ใหม่ๆ ตรงนี้เป็นสีดำ gloss black สลับกับสีเทา metallic แล้วก็สีเทาแบบ normal นะครับ นี่นะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะเทากับเทานี้กับเทานี้คนละสไตล์กัน แต่ผมชอบหัวเกียร์ของคันนี้มากสวยมากนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาหรือสนใจรถมือสองนะครับ คัดเกรดคุณภาพดีนะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะ รถสวยรถดีรถเดิมนะครับ ดูนะครับ เบาะสะอาดสะอาดสวยๆเนียนๆนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ ก็รีบติดต่อเลยนะครับ 739 เท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดูดีกว่าทิ้งท้ายหน่อยนะครับ ไม่รู้จะยกไหวไหมนะ นี่เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูกันสดๆเลย คันนี้ผมก็ยังไม่เคยเปิดมาก่อนนะ เดี๋ยวจะเห็นพร้อมกันนะครับ กล้องอาจจะโยนๆนิดนึงนะ ผมไม่ตัดคลิปเลยนะครับ นี่ อ๋อ ขายัง ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้แล้วนะครับ ปกติตัว D-Max มันจะเปิดแล้วก็ ที่ค้ำฝาโปรงอ่ะ จะวางอยู่จากล็อกฝั่งนี้แล้ววางนอนลงแล้วก็เอาขึ้นฝั่งนี้ แต่ตอนนี้ย้ายมาอยู่ด้านขวาละ นี่นะครับ เป็นห้องเครื่องของเจ้าตัว 1.9 นะครับ Highlander ปี 19 นะครับ ไมล์ 19,000 แต่เป็นเอ้ย ไมล์ 9,000 นะครับ แต่เป็นตัว Minor Change โฉมปัจจุบันนะครับ ราคา 739 สวยๆ คันนี้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูกันเลยนะครับ สดๆ ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับ รถคันนี้ผมไม่เคยดูด้วยว่า รถแบบ เก็บรายละเอียดอะไรมาไหมนะครับ ผมให้ดูพร้อมกันนะครับ คานหน้าเดิมๆนะครับ นี่นะครับ ฝากระโปรงน็อตเดิมนะครับ ไม่มีทำสีนะครับ เม็ดอาร์คโรบอทอะไรอยู่ครบทุกจุดนะครับ นี่นะครับรถเดิมๆนะครับปั๊ม ABS อะไร mark อยู่ครบหมดทุกจุด catalytic มีให้โอ้เกียร์ลูกใหญ่มากเลยนะครับมาพร้อมเทอร์โบนะครับ 1.9 แน่นอนต้องมีเทอร์โบปั่นอัดอากาศนะครับ ท่อนี้ท่อเดิมนะ อันนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ กรองอากาศ คานหน้าเดิมนะครับแก้มซ้ายเดิมนะครับ นี่นะสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูส่องลงไปหม้อน้ำอะไรเดิมหมดนะครับ คานหน้าเดิมสวยนะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ หน้าเครื่องเดิมนะครับปั๊มนงปั๊มน้ำสายพานอะไรใหม่หมดนะครับดูนะครับ นี่นะรถสวยๆนะครับใครสนใจติดต่อได้เลย 062-640-7776 นะครับ คานขวาก็เดิมนะครับ ดูน็อตนะครับไม่มีแกะนะครับ อันนี้พลาสติกยังติดอยู่เลยนะครับสำหรับตัวแผ่นเพจ เห็นพร้อมกันนะครับอันนี้ชมพร้อมกันเลยนะครับผมสาบานเลยนะครับจากใจนะครับจากความสัตย์จริง นะครับรถเข้าใหม่นะครับคานเดิมนะครับแก้มเดิม นะครับเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ ซูมให้ดูข้างในหน่อยนะครับนี่รถสวยรถเดิมนะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้เลยคันนี้คุ้มมากนะครับไม่อุด EGR แน่นอนรถเดิมๆนะครับเราขายรถสภาพเดิมให้ท่านผู้ชมนะครับ รถสวยรถดีรถเดิมนะครับรถเพชรยนต์นะครับท่อแอร์นะครับท่ออากาศท่ออินเตอร์อะไรก็ของเดิมหมดนะครับ mark เดิมยังอยู่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดแป๊บนึงนะครับ นะครับ สำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังนะครับคันนี้เป็นตัว 1.9 นะครับ 1.9 Z ปี 19 นะครับเป็นตัวผลิตตัวแรกเลยสำหรับเจ้า D-Max คันนี้นะครับแต่โฉมเป็นโฉมปัจจุบันนะครับ ปี 19 นะครับเป็นปีแรกที่เขาเริ่มผลิตตัว Highlander ตัวนี้นะครับ เป็นหน้าใหม่นะครับไฟหน้าใหม่ไฟเลี้ยวใหม่นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกใหม่ชุดกันชนหน้าใหม่กระจังหน้าใหม่ล้อแม็กใหม่นะครับภายในใหม่โหมดคอนโซลก็ใหม่นะครับตัวเบาะดีไซน์ใหม่นะครับ บอดี้ด้านข้างก็จะดีไซน์ใหม่นะครับคันนี้ก็ผมบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ739นะครับกับ Isuzu Dmax 1.9 Z ปี 19 คันนี้ไมล์ 9,000 นะครับกับราคา 739,000 บาทนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ดูจนจบคลิปนะครับก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับใครสนใจออกรถรุ่นไหนนะครับก็ติดต่อผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรกดไลค์ให้ก็พอครับสวัสดีครับ